สวัสดีค่ะ วันนี้นำจะมาให้ดูนะคะ ผลผลิตของเจ้าคีเฟอร์น้ำของนำค่ะ วันนี้นำทำก็ค่อนข้างจะหลายขวดอยู่นะคะ นี่ค่ะ จริงๆมีทั้งหมด ห้า ขวดนะคะ ห้า ขวดเลยค่ะ คีเฟอร์น้ำเนี่ยจากที่ นำเคยได้ทำในคลิปที่ผ่านๆไปแล้วนะคะ ว่าเราเอ่อนำจะเริ่มเริ่มจากการที่เริ่มทำเขาเนี่ยนะคะ จะเริ่มทำยังไงนะคะ มีวิธีการตั้งแต่เลี้ยงใส่อยู่ในอยู่ในเจ้าโหลแก้วนะคะ แล้วก็ให้อาหารน้องนะคะ ประมาณสองวันเนาะ แล้วก็ดูว่า ดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะคะ คราวนี้เจ้าคีเฟอร์น้ำของนำเนี่ยนำจะเน้นรสชาติที่จะเป็นไม่หวานมาก นำไม่ใส่น้ำตาลเขาเยอะเลยนะคะ เพราะนำไม่ได้ต้องการให้อ่าเราทุกคนเนี่ยทานอะไรที่หวานๆหรือทาน แม้กระทั่งน้ำผึ้งนำก็ไม่ได้ใส่เยอะแต่นำใส่นะคะนำใส่ให้สำหรับคนที่ฝึกโยคะ แต่เผอิญวันนี้นำก็มีเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวนำต้องอ่านำต้องทานของนำเองด้วย อันนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือขวดที่นำไว้ทานเองนะคะวันอ่าอันนี้เดี๋ยวนำให้ดูรูปในรูปแบบเหยือกที่ ที่เก็บมา อันนี้เกือบหมดเหยือกแล้ววันหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย จากวันนั้นที่เห็นนำจะเวลาเทออกมาเนี่ยมันจะเต็มเหยือกเลยนะคะ เต็มเหยือกมากๆเลย แล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ยหลังจากฝึกโยคะเสร็จนำก็จะทานเขาค่อนข้างจะเยอะอยู่ นะคะ วันนี้เผอิญเดี๋ยวนำจะต้องไปในช่วงเย็นเนี่ยนำจะไปถ่ายโฆษณาครีมบำรุงผิวนะคะ พวกครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ ของที่ทรูนะคะ แล้วก็จะพาจะเอาน้องเนี่ยทำไว้ห้าขวดจะไปฝากน้องช่างแต่งหน้า แล้วก็น้องที่เป็นพิธีกรที่สัมภาษณ์นำด้วยเนาะอีกสองท่านนะคะ น้องเขาก็วันนี้เขาก็ จะเจอนำมากกว่าหนึ่งคนละ เราจะเจอกันสองครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากัน เดี๋ยวนำก็เอาไปฝากเขา แล้วก็จะเอาไปฝากน้องที่เป็นเอเจนซี่ที่ติดต่อนำอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือมีเยอะมากนำทำคีเฟอร์น้ำเนี่ยไปฝากเขา แล้วก็เป็นรสชาติที่ที่เป็นรสชาติในแบบฉบับของนำเองนะคะ เป็นรสชาติในแบบฉบับสำหรับคนที่ฝึกโยคะ แล้วก็รักสุขภาพไม่หวานค่ะ แต่รสชาติอันนี้นำแม้กระทั่งนำเขย่าก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็เป็นฟองแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีสปอร์เขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เขาคือโปรไบโอติกตัวดีมากๆเลยนะคะ มากเลยค่ะ เขาเวลาเขาเข้าไปอยู่ในลำไส้เราแล้วนะคะ เขาจะไป กวาดล้างกำจัดกากอาหารที่มันหมักหมมสะสมมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยให้ให้ออกมาให้หมด ให้ขับถ่ายออกมาให้หมดค่ะ ลำไส้เราจะโล่งโปร่งสบายมากเลยนะคะ ลำไส้จากการฝึกโยคะนำจะบอกทุกคนเสมอเลยนะคะ ลำไส้เนี่ยคือสมองส่วนที่สองของ ร่างกายเรา ถ้าลำไส้โล่งโปร่งสบายเนี่ยนั่นหมายถึงว่าความคิดอ่าน ความหงุดหงิดเจ้าอารมณ์โมโหง่ายของเราเนี่ยเขาก็จะไม่มีไปด้วยการันตี confirm นะคะแต่อย่างว่าพวกเราก็สายโยคะเนาะเราก็ฝึกโยคะไปด้วยแล้วก็มันจะใจเย็นลงในหลายๆเรื่องเลยนะคะเดี๋ยวนำแช่อันนี้ของนำเดี๋ยวนำแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะหลายๆเรื่องเลยวันนี้นำก็เอาไปฝากน้องมีทั้งหมดนำก็เลยต้องทำห้าขวดนะคะแล้วก็เผื่อสำหรับการทานของนำเองด้วยคีเฟอร์เนี่ยทานเองทุกวันเลยค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่ happy มากทานทุกวันนะคะนำเลิกทานคีเฟอร์นมมาสักประมาณร่วมเดือนได้แล้วนะคะร่วมเดือนได้แล้วแล้วก็คีเฟอร์นมเนี่ยถ้าบอกความต่าง กับเจ้าคีเฟอร์น้ำนะคะคีเฟอร์นมจะจะเป็นรสเปรี้ยวเปรี้ยวอย่างเดียวเปรี้ยวอย่างเดียวเลยค่ะเปรี้ยวนมอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นเจ้าคีเฟอร์น้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นหวานเขาจะมีหวานมีเปรี้ยวมีซ่าคือเขาจะเป็นอารมณ์ของ ไซเดอร์เลยอะค่ะเป็นเหมือนเราทานไซเดอร์เลยหรือถ้าจะพูดไปในสไตล์น้ำอัดลมหน่อยนึงนะคะเขาก็จะเหมือนน้ำอัดลม รสชาติอารมณ์สไปรท์อะไรแบบนี้ค่ะแต่จะไม่หวานและคราวนี้สิ่งที่เรารู้พอเรามีรสชาติรสชาติหวานอะไรแบบนี้แล้วนะคะ มันเป็นความหวานจากธรรมชาติไม่ใช่หวานจากน้ำตาลแน่นอนนะแล้วก็เป็นอะไรที่ดีกับสุขภาพแบบสุดๆเลยค่ะเป็นอะไรที่กินหวานเปรี้ยวซ่าแล้วไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดหรือรู้สึกไม่ดีเหมือนทานน้ำอัดลมนะคะแล้วทานแล้วเนี่ย อารมณ์ว่าสดชื่นขึ้นมาทันทีแล้วก็ไม่ใช่ปรูดปราดเหมือนกินน้ำตาลอะไรหวานๆกินน้ำอัดลมหวานๆเนาะสดชื่นแบบสดชื่นแล้วอยู่ได้นานจริงๆนะคะอย่างนำทานคีเฟอร์น้ำเนี่ยนำ สดชื่นแล้วก็คือสดชื่นนะมัน happy เบิกบานแล้วมันก็อยู่แบบนั้นในร่างกายเราไปเลยนะมันไม่ใช่แบบเป็นปรื๊ดมาอินซูลินมาจับน้ำตาลแล้วก็หายหายไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้อารมณ์ว่ามันไม่ได้ไปหลอกร่างกายอะไรอะนะคะ ทำเองค่ะคีเฟอร์น้ำแล้วก็ทำทานทำทานแล้วก็ทำเผื่อให้คนอื่นๆที่คุยกับน้ำได้คุยได้แบบฝึกโยคะอะไรร่วมกันแบบเนี้ยนะคะลองดูค่ะวันนี้ก็ ต้องเก็บเป็น memory ดีๆไว้ก่อนวันนี้มีเอาไปแจกน้องๆอีกหลายหลายท่านเลยนะคะตอนเย็นๆเดี๋ยวจะถือไปแล้วก็จะมี กระติกน้ำแข็งนะก็คือจะมีเตรียมเอาไว้ด้วยในการที่เอาไปแล้วแบบเขาจะต้องได้ทานตอนช่วงที่มันเย็นๆนะนะคะนะแล้วเดี๋ยวนำจะพยายาม เก็บเป็นเก็บเป็นขั้นตอนการทำขั้นตอนการเก็บการกินแล้วได้ประโยชน์อะไรยังไงนะคะประโยชน์เขาเหมือนคีเฟอร์นมเลยเหมือนเหมือนเลยอาจจะมีแตกต่างนะคะนำไม่รู้แต่ว่า นำไม่รู้ detail ทุกข้อแบบสี่สิบข้อของประโยชน์ของคีเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะท่องแบบเวลาเดียวไม่จบนะคะแต่ที่เห็นเห็นเลยเนี่ยที่จำได้เป็นไปได้แน่นอนเนี่ยปรับสมดุลในร่างกายเหมือนการฝึกโยคะเลยค่ะปรับสมดุลในร่างกายเราทั้งหมดเลยปรับระบบเลือดลดคอเลสเตอรอลลดไขมันในเส้นเลือดพูดถึงเขาเราก็ต้องเอามาถือไว้ด้วยลดไขมันในเส้นเลือด ปรับสมดุลเลือดนะคะ สมดุลร่างกายทั้งระบบเลย เพิ่มออกซิเจนในเลือดนะคะ แล้วก็ ลดโอกาสการเกิดมะเร็งหรือโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อทั้งหลายแหละที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี อะค่ะ ลดการเกิด ลดความอ้วนด้วยเนาะ ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีน้ำตาลที่แบบเป็นโทษกับร่างกายเลย เพราะว่าเจ้าโปรไบโอติก เจ้าน้องคีเฟอร์เนี่ยเขาดื่มน้ำตาลแทนเราไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันที่เราเริ่มเลี้ยงเขาวันแรกๆนะคะ อาหารเขาคือน้ำตาลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะทิ้งให้คือสิ่งที่เขาให้ประโยชน์กับเราแล้วนะคะ น้ำเนี่ยให้ประโยชน์มากๆ เป็นเอนไซม์ที่ให้ประโยชน์กับเรามากๆนะคะ เป็นโปรไบโอติกเข้าไปในร่างกายเนี่ยให้ประโยชน์กับเราสุดๆไปเลยนะคะ ลองค่ะ ลองทำอะไรด้วยตัวเองทานดู คีเฟอร์เป็นโปรไบโอติกที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ มีวิตามิน บี สิบสอง เยอะแยะมากมายที่เราหาไม่ได้ด้วยเนาะ แต่อยู่ในเจ้าคีเฟอร์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ